สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบมาแล้วค่ะ คนบันเทิงแห่ร่วมยินดี จอห์น บราโว ดาวร้ายชื่อดังควงแฟนสาวสละโสด ชื่นมื่นดาวร้ายดังสละโสด อบอุ่นชื่นมื่นอบอวลไปด้วยรอยยิ้มแห่งความยินดี สำหรับงานแต่งงานของดาวร้ายดัง จอห์น บราโว หรือวิชาญมีสม เป็นนักแสดงคนดังรุ่นใหญ่ ที่จะคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีในบทบาทตัวร้าย บทบู๊คร่ำหวอดในวงการบันเทิงมายาวนานกว่า สามสิบ ปี โดยเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกสี่ ที่ผ่านมา จอห์น บราโว ได้ควงแฟนสาวนอกวงการเข้าพิธีวิวาห์ โดยมีบรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขของเพื่อนพ้องญาติคนสนิทที่มาร่วมยินดี ซึ่งมีนักแสดงชื่อดังหลายคนตบเท้าเข้าร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นโป๊ปธนวัฒน์ เกรทวลินทร์ เต๋าสมชาย คิงก่อนบ่าย และอีกหลายๆท่านค่ะ ซึ่งมีโมเมนต์ฮาๆเรียกรอยยิ้มให้กับคนทั้งงาน เมื่อคิงก่อนบ่ายได้รดน้ำอวยพรบ่าวสาว ด้วยประโยคสุดพีคฮาลั่นสนั่นงานเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ